แพรวพราวแสงทองโพสต์ทั้งน้ำตา
อืม
มีคนแห่มาให้กำลังใจเยอะมากพร้อมกับประกาศนะครับผมตอนนี้โสดร้อยเปอร์เซ็นต์เกิดอีหยังขึ้นพี่น้องครับ
แมนค่ะ ค่ะ
อ่ะไล่ไทม์ไลน์มาแน่แต่ว่าหมู่บ้านนี่ เห็นเพิ่นมาโพสต์เรื่องอันเหมือนว่าอหย่างว่าคนต้นเรื่องยังหัวเราะยังยิ้มได้แหม
คนต้นเรื่องอ่านี่ดีนี่ดีนี่ดีแล้วคอมเมนต์ก็โดนด่าอยู่นะ
อืม ก็ อืม
คอมเมนต์ สามพันหกร้อย กว่าคอมเมนต์ก็ยังโดนค่ะ
อืม
พี่น้องเนี่ยค่ะ
ว่าจังใดแน่เพิ่นพูดว่าจังใด
คนต้นเรื่องยังหัวเราะยังยิ้มได้พะนะถ้าฉันไม่ยิ้มไม่เข้มแข็งแล้วจะเอาแรงที่ไหนไปทำมาหากินล่ะคะ
นั่นตัวพี่น้อง
ฉันจะนั่งนั่งเต็งอยู่เฮือนนะบอดแล้วเอาเงินมาสิลอยมาหาบอเธอ แล้วลูกน้องล่ะ
อืม
ในคนในองค์กรล่ะตาดำๆน่ะครอบครัวเขาอีกล่ะ
อืม แม่นอยู่
เจ้าที่ไหนกิน ถ้าแม่แพรวไม่ลุกขึ้นมาสู้ถ้าหัวหน้าวงไม่ลุกขึ้นมาสู้ค่ะพี่น้อง
อืม ก็ยังแสดงว่ายังมีคนที่ยังบ่ move on
ยังเขาบอกว่าไม่ยอมเขาบอกไม่ยอม
ยังทำใจไม่ได้
move on เพราะว่าคุณอ่ะเป็นต้นเหตุต้นเรื่อง
อืม
อ่า แกก็บอกอยู่นะว่า แกไม่ได้ทำความเสียหายให้คนอื่นเลย มันมีประเด็นแค่ตัวตัวพี่แพรวกับพ่อบิ๊กเนาะ
อืม อืม
เออ
มันเป็นเรื่องของเพิ่นสองคนเอาจั่งซี้ซะ
แม น
แล้วตอนนี้ทั้งสองคนก็ได้คุยได้เคลียร์กันแล้ว
ใช่
แล้วก็ยังคงสถานะว่าเป็นเพื่อนกัน
คงชนะเป็นพ่อแม่อ่า
เออ เป็นพ่อของแม่
อืม
ของลูกด้วยกัน
ของลูกพ่อแม่ลูก
ยังอยู่บ้านนำกัน
แม่น
ทำงานร่วมกัน
แต่แค่เป็นเพื่อนกันไม่ได้เป็นสามีภรรยากัน
อืม อืม
อ่า แกก็พูดให้ทุกคน อ่า เข้าใจแล้วก็ขอโทษกันไปกันมาแล้วขอโทษพ่อบิ๊กทุกอย่างอะไรอย่างนี้เออ
แม่นบ่ อืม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  อย่างเช่น อันสิมีมื้อหนึ่งที่ว่าแฟนคลับก็สิถามแบบถามว่าเป็นหยังมื้อที่ว่าแพรวพราวประกาศอยู่เทิงเวทีน่ะขอโทษทุกคน
อืม
ขอโทษองค์กร ขอโทษทุกคนในองค์กร ขอโทษแฟนคลับ เอฟ ซี คือบ่ขอโทษอันผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แหน่
เออมันก็เลยเป็นประเด็น
แต่ว่าบ่ฮู้ดอกคุณบ่ฮู้ดอกว่าเพิ่นได้โทรขอโทษกันแล้วคุยกันเรียบ่ร้อยแล้ว
เขาคุยกันใช เขาคุยกันทุกวัน
จนเพิ่นได้เดินทางไปอันหากันเนาะอยู่อุดรเนาะ
แม น
แล้วก็ได้คุยกันแล้ว ถึงได้มีโพสต์โพสต์ของแม่แพรวออกมาที่บอกว่า
อ่า ใช่ จะไปกอดคนที่เรารัก
ไอ้เออกลับไปกอดคนที่เรารักก็คือไปกอดลูกแล้วก็ไปคุยกับบิ๊ก่นี่แหละอืม
อืม ใช นั่นแหละค่ะพี่น้อง อ่ะ เมื่อคืนนี้เนาะอัปเดตงานค่ะพี่น้อง
ครับผม
เมื่อคืนนี้ชาวเปือยน้อยขอนแก่นน่ารักมากๆ รักทุกคนนะคะขอบคุณเจ้าภาพใจดี
อืม
ขอให้เจ้าภาพจงเจริญขอบคุณทุกคนที่รักเมตตาหนูและก็ทีมงาน
ครับผม
ขอบคุณติ๊บหน้าเวทีจากทุกๆท่านแล้วพบกันใหม่ค่ะ
อืม
ขอบคุณมาลัยจากพี่เป้ย ขอบคุณแม่ๆที่เข้ามากอดให้กำลังใจหนูนะคะกำลังใจคือสิ่งที่สำคัญนี่ค่ะป๊อดพี่น้องสมาไปให้กำลังใจหลายแถวบึงที่ล่ะ
อืม
พลังบวกแสงทองฟินแลนด์ยังเยอะ เยอะ
คนให้กำลังใจหลายอยู่
ใช่
แต่ว่าคนดราม่าก็ยังหลายอยู่คือเก่า
หลายเพราะว่าเขาก็ยังไปไหนไม่ได้ เขาก็ยังอยู่ในจุดนั้นยังไม่ move on ไงเขาก็ยังไปแซะตามแซะทุกโพสต์เลยนะ
อื ม
คนที่เขาโพสต์น่ะ
อืม
อ่าเขาก็ยังยังไม่แบบเหมือนเขายังไม่ให้อภัยอะไรอย่างเงี้ยก็เขาบอกว่าคุณนั่นแหละทำให้ผู้จัดการล้มป่วยอะไรเงี้ยเป็นที่คุณคุณยังนู่นเนี่ยโทษแมนโทษแต่ผีแพ้วสิแหม
อืม อืม ก็คือโทษแพรวพราวแมันบ่ อืม
อ่าแล้วล่าสุดคุณแม่ได้โพสต์แบบแซ่บค่ะ
ครับ
แซ่บมาก
แซ่บ รูปก็สวยด้วย
สวยด้วยโอ้โห
สวยแบบแซ่บ
คุณแม่นี่แซ่บตลอดค่ะ อืม
เอานั่งเหมือนสวยขึ้นเนาะ
อืมโสดไงโสดร้อยเปอร์เซ็นต์ไง
อืมสวยแล้วสวยนะ ดูสิ
อืม พอโสดแล้วมีหนุ่มๆมี
อืมแต่ละรูปมากพี่น้อง
เออ จะมีข่าวกับใครก็ได้นะคะโสดแล้วนะคะก็อย่า ถล่มอีกนะคะอ่าคุณแม่โพสต์บอกว่าเคารพในการตัดสินใจของคุณพ่อนะ
อืมอ่ะ อืม
ต่อไปนี้โสดร้อยเปอร์เซ็นต์ตั้งใจทำหน้าที่ของคำว่าแม่และทำงานที่เรารักให้ดีที่สุดสู้ๆ
ครับ อืม อืม
คุยงานต่อทางเข้าวัด อ่างานวันนี้เนาะคืนคืนนี้ลุยงานต่อทางเข้าวัดปากบึงเคหาร่มเกล้าค่ะแสงทองฟินแลนด์แสดงที่เคหาร่มเกล้า
อืม ครับผม อ่า
ดูดูดูมาซองลูปแม่แพ้วข่อยอีกเทือหนึ่งกรอนสวยแซ่บไม่แพ้ใครไม่เป็นรองใครค่ะ แล้วก็ฟาดแรงๆค่ะ
อืม
อืม
อ่ะมีโพสต์นี้ด้วยนะครับล่าสุดล่าสุดนะครับ
อ่า อ่าล่าสุดอ่า
แพรวพราวแสงทองบอกว่า
ว่ายังไง
สู้ต่อไปนะคะทีมงานทุกคน
อืม
ตอนแรกหนูคิดว่าจะยกเลิกนาริตะไลฟ์ไปก่อน
อ่า
แต่พอหนูได้ไปเห็นข้อความในกล่องข้อความแฟนคลับยังอยากซื้อบัตรให้กำลังใจทีมงานทุกคนอยู่
อืม อืม
หนูมีกำลังใจขึ้นมา
ค่ะ
หนูยืนยันว่าหนูจะไปต่อหนูจะหนูจะสู้ไปหนูจะสู้ต่อไป
อ่า สู้ต่อไป
อ้าว
อ่า
สำหรับงานวันนี้นะคะ และงานพรุ่งนี้อยู่อยู่ในรอบหนึ่งหนึ่งแปดสามนะคะ
อืม ไลฟ์สดในรอบหนึ่งแปดสาม
หนูขอขอบคุณทุกคนที่ยังยืนหยัดที่จะจับมือกันต่อไป
ค่ะ
อ่าขอบคุณจริงๆค่ะ
นี่ค่ะคือโพสต์ล่าสุด
อ๋อสวยจัง
แมนโพสต์ล่าสุดเนี่ยเอาจอใหญ่เลยนี่
อืม
จอใหญ่ไปเลยค่ะ คุณแม่สวยตลอดค่ะ
ครับผม
คุณแม่สวยตลอดกาล
เอาสรุปแน่ปะเนี่ย
เนี่ย
สรุปตอนนี้ก็คือ
เนี่ย
แพรวพราว กับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นี่โสด
โสดร้อยเปอร์เซ็นต์ทั้งสองคน
โสดร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่า ได้คุยได้ตกลงกันแล้วว่าจะเป็นเพื่อนกันเป็นพ่อเป็นแม่ของลูกเนาะแล้วก็ดูแลครอบครัวด้วยกัน
ค่ะ อ่า
อ่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็โพสต์อยู่บอกว่าอาจจะไปไปมาระหว่างอุดรธานีกับยโสตอนนี้ก็เห็นว่าจะไปสร้างบ้านอยู่ยโสเด้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์โอ้ยว่าแม่นขออภัยอยู่อุดรอยู่อุดรบ้านหลังบอกใหญ่พี่น้อง
กับยโสธรไปอยู่แล้ว อยู่ดอน อยู่ดอนบ้านบักใหญ่
คฤหาสน์หลังใหญ่น่าจะหลายสิบล้าน
แมน อ่า จะหลังใหญ่จะมีอยู่ที่ไหนก็เป็นสมบัติของลูกคนก็ว่าอยู
อืม นี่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 อันนี้
่ อ่า เอาให้เพื่อนเบิ่งแน่
อืม
ตอนนี้ก็อยู่
เพิ่นบอกให้เลือกซอยเพิ่นแน่พี่น้อง
อืม
มีสองแบบเจ้ามักแบบใด
มีสองแบบแมนส่วนมากแฟนคลับบอกมากแบบแรก
คอยมักแบบสองว่ะ คอยคือมักแบบสองว่ะ
เขาก็มักอยู่แบบสองมันดูสะอาดดีอันแบบแรกแบบอืม
เออมันดูสะอาดตาดีอย่างเนี้ยผมมักแบบนี้แบบขาวๆ
มันดูเหมือนผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์อยู่ แต่ว่าอันอันแรกเพิ่นกับ
อืม แต่แบบนี้มันดูเท่ดีไงมันดู
อืมมันดูเท่แมนดู
มันดูเก๋ๆดี
มันดูหล่อๆดีด
อืมอืมอืมมันดูคมดีเนาะ
ูแบบคม ดูแมน
แต่ส่วนตัวเราชอบแบบแรกเออแบบสองแต่คนส่วนส่วนใหญ่ชอบแบบแรกนะครับ
เออ อ่า
แบบที่หนึ่ง
ดูนะ คนคอมเมนต์ว่ายังไง
อืม
ว่าแม่แพรวจะไลฟ์สดแสงทองฟินแลนด์เหมือนเดิมเออ
อืม
จะว่ายังไงบ้าง แฟนคลับก็บอกว่าซื้อบัตรรอแล้วค่ะ อ่า ซื้อบัตร
อืม
รอเลย สู้ๆต่อไป ปัญหาทุกบ้าน อ่า ปัญหาน่ะมันมีทุกบ้าน เดี๋ยวมันก็ผ่านพ้นไปนะ
แม
เอฟ ซี ให้กำลังใจ
น
เยอะมากค่ะ สู้ต่อไป สู้ๆพลังบวกก็รอเข้ากลุ่มครับ ขอเป็นกำลังใจให้ทีมงานนะครับ
อืม
อ่า ขอให้กลับมาจับมือกันอีกครั้งแฟนคลับ บางคนก็ยังรอลุ้นไง
ครับผม
อยากให้จีบกันใหม่วะสั้น
อ่า
อยากให้ไปจีบ อยากให้ไป สานสัมพันธ์กันใหม่วะสัน
ต้องจังซี่ต้องจังซี่
อ่า
ตอนเนี้ยแม่แพ้วต้องจีบ
แมน
บอดบิ๊กใหม่
แมน
ถ้าจะให้กลับมาเหมือนเดิมนะต้องจีบใหม่
สมัยก่อนแมน สมัยก่อนนะผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เป็นคนจีบใช่ไหมทักแชทคุยนู่นนี่นั่น
อืม อ่า
แล้วทีนี้
อืม
อันเนี้ยเปลี่ยนไหมค่ะ
แม่แพ้เจ้าต้องไปจีบผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ใหม่เด้อ
แม่แพ้ต้องไปจีบ แมนผู้บ่าวเด็กหน่อยเนาะเอ้ยเดี๋ยวก็มีโมเมนต์กับผู้บ่าวเด็กหน่อยค่ะมึงเด้อ
อืมเนาะ รอรวยด้วยนะอย่าปล่อยให้หลุดมือ
ใช่รอรวยครบ แล้วก็ลูกติดด้วยนะคะ
อ่าอย่าปล่อยให้หลุดมือ
ลูกติดเหมือนกันไงสองคนนี้ลูกลูกติดเหมือนกันแม่แพรวก็ลูกติดพ่อบิ๊กก็ลูกติดเอ
อ๋อเหรอเออ อืม อืม
อ แล้วลูกติดก็เป็นลูกคนเดียวกันอืมนี่แหละแฟนคลับเรียกร้อง
อืมนี่แหละพี่น้องครับก็เป็น เป็นเรื่องของอนาคตละกันเนาะ
แมนแมนแมน
อ่าในฐานะ เอฟ ซี แฟนคลับหลายๆคนกับเนี่ยเรามีความหวังว่าอยากให้เพิ่นกลับมาเป็นครอบครัวที่น่ารักนำกันเหมือนเดิมอยากให้มีโมเมนต์หวานด้วยกันเหมือนเดิมแต่ตอนนี้ก็คือเป็นครอบครัวอยู่เป็นพ่อเป็นแม่ของลูกให้กันแต่
อืม ค่ะ ค่ะ ใช่ ใช่
สิ่งหนึ่งที่เราขาดไปที่เราไม่จะไม่เห็นอีกทีมุมหนึ่งก็คือมุมมาหวานด้วยกันหอมกันจุกไอ้อย่างเงี้ยจีบกันโชว์เงี้ยเราจะไม่เห็นไงแต่อนาคตแฟนคลับก็ตั้งหน้าตั้งตารอว่าอยากเห็นภาพนี้
มูมาหวานเหมือนเดิมใช่ ใช่
เหมือนเดิมกลับมาอีกครั้งเพราะว่าครอบครัวนี้เป็นครอบครัวที่น่ารักมากลู่กๆทั้งสองคนไม่ว่าจะเป็นนาริตะกับโตเกียวก็น่ารักอืม
ใช กำลังน่ารักเลย
นาริตะก็กำลังพูดเก่งเออ
แมนอุ้ยล่าสุดเรียกพี่บิ๊กนะ
อ้าวเหรอพี่บิ๊กเหรอ
เออพี่บิ๊กพี่บิ๊กภาษาเอ้า พี่บอกว่ามาเล่นกัน เออ น่ารักมาก
อืม
แล้วทีนี้สำหรับคนที่เอ่อยังอยู่จุดเดิมยังไม่
อืม
move on ยังไม่แบบว่า
อือฮึ
ยังไม่แบบยินดีกับความสำเร็จของเขางานของเขาอะไรเงี้ย
อืม
ยังตอกย้ำในเรื่องเก่าๆน่ะขอให้จบเนาะ
อืมอืม
ขอให้อย่าไปละลานเพิ่นเลยเพราะว่าแม่แพ้วน่ะโพสละลานเพิ่นเห็นอะไรเพิ่นก็โพสเลยเด้เพิ่นก็ต่อคอมเมนต์เลยเด้
ครับ อืม อืม อืมอืมอืม
อ่า เพราะว่าอย่างเช่นอ่ะเรื่องในการขอโทษทำไมไม่ขอโทษพ่อบิ๊กบนเวทีแล้วแม่แพรวมาตอบว่ารู้ได้ยังไงคะว่าไม่ขอโทษ
อืมอืมอืม อืม
เขาคุยกันตลอด
แมนครับผม
แล้วตอนนี้ก็คือโดนจับตาอยู่ตลอดทุกฝีก้าวเลยแม่แพรวจะทำอะไรก็คือ
อืม อืม
คนรอถ่ายคลิป
ครับผม
อ่า นั่นแหละ
นี่แหละครับผมอ่ะกะ
อืม
กะ
จับ
โอเคเนาะ move on แล้วกันเฮา
จับตาเบิงอ่า move on move on
move on แล้วกันพี่น้องครับสองสามมื้อสี่มื้อที่แล้วอาจจะไปเออขึ้นรถทัวร์นำเพิ่นไปอยู่กับจริง
อืม เออ ใช่ใช
พ่อเรามาเห็นเรื่องทุกอย่างมันเริ่มคลี่คลายแล้ว
อืม
เพิ่นก็ใจเย็นกันลงเบิดแล้วพยาบาลฟินแลนด์เองก็บ่ได้ว่าหยังเอาตัวผัวเพิ่นยังบ่ได้ว่าหยังแหมหมู่เฮาก็ควรจะ
ขอ แมน ใช่ต่อไป
move on ได้แล้วครับพี่น้องให้เพิ่นเคลียร์กันเองเนาะเป็นเรื่องในครอบครัว
สนับ แมนแมนต่อไปก็สนับสนุนแล้วก็ฮักแพงเพิ่นคือเก่าค่ะพี่น้อง
ฮัก อ่า แมนหรือว่าเลือกที่จะฮักคนคนเดียวกะ
อ่า
ไปไปสนับสนุนคนเดียวก็ได้
ไปสนุนคนเดียว
แต่ว่าอย่ามาละลานอีกคนนึงแค่นั้นเอ่งเนาะ
ใช ใช่ ก็คือถ้าสนับสนุนแสงทองฟินแลนด์อยู่คือเก่าสนับสนุนแม่แพรวเหมือนเดิมก็อ่าไปรับชมอ่ากลุ่มปิดหรือว่านาริตาไลฟ์ครั้งที่รอบที่ร้อยแปดสิบสามค่ะ
อืม อ่า อืม
อ่าถ้า
นี่แหละครับ
ถ้าแมนสนับสนุนฟังอ่าโตเกียวมิวสิกอะไปซื้อบัตรซื้อตั๋วเขากลุ่ม
อืม อืม วันที่สาม
อยู่ค่ายเออวันที่สามมีนานี่ค่ะ อีพี
อืม
หนึ่งเนาะของค่ายโตเกียวมิวสิกแล้วก็
อืม stream live
ใช่ stream live แล้วก็มีอ่านักร้องคนใหม่จะเซอร์ไพรส์ด้วย
อืม ว้าว
จะเปิดตัวแต่ยังไม่บอกว่าเป็นใครพี่หวานฟินแลนด์ยังโบโบแล้วก็จะมีใคร
อืม ผู้หญิงหรือผู้ชายเนาะ
ก็ไม่รู้นะอ่าแต่ว่าวันนั้นน้องเพลงก็อยู่ด้วยนะวันนั้นน้องเพลงก็ไปเพราะว่าจากที่น้องเพลงก็อยู่ในวงใหญ่ด้วยเนาะร้องขึ้นอ่าวงใหญ่แล้วเพลงน้องเพลงก็กำลังมาแรง
อืม อืม อือฮึ ครับผม
กำลังติดมาแรงอยู่ตลอดเลยตอนเนี้ยเออ
ครับอ่ะนี่ก็คือเรื่องราวที่เราสองคนนำมาบอกให้
อืม
เอฟ ซี แฟนคลับฟังมื้อนี้นะครับผม
ค่ะ
แม่แพ้วกับประกาศโสด ร้อยเปอร์เซ็นต์ในตอนนี้จีบได้นะ
ค่ะ จีบได้
จีบได้ เพราะผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็โสด
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์จีบได้แต่ว่าเชื่อโลดว่าตอนเนี้ยผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์น่ะตอบข้อความบ่ไหวแน่นอน
แมน แมนค่ะ
พอเห็นประกาศว่าเอาโสดสถานะกับแพรวพราวเป็นเพื่อนกันนี่คือ
โสด โสดหล่อรวยโอ้โห
เออเชื่อโลดว่าคนทักหาแบบเป็นพันวะ
แม่แพรวก็โสดสวยรวยเหมือนกันนะคะ
อืม โอเคครับสำหรับวันนี้เราสองคนขอลาไปก่อนนะครับ
อืม ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ